เป็นยางอะไรนะครับ
ยางเป็นสเปค อี วี โดยตรงเลยครับตัวนี้เป็น Michelin E Primacy ครับ
อ๋อ อืม
ครับผม
คือช่วงนี้เนี่ยยาง อี วี เยอะไหมพี่ ที่ที่ที่ร้านพี่
ก็มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆครับ
มามีเรื่อยๆนะ สต็อกได้ตลอด
ครับ
ได้ตลอดมีตลอด
ตัวไหนไม่มีก็สั่งได้ สั่งด่วนได้ครับ
อ่าได้
ใช้เวลาไม่นาน ครับ จริงๆแล้วนะครับ ประเภทของยางเนี่ย ยางเรเดียนธรรมดาเนี่ยกับยาง อี วี จริงๆแล้วเหมือนกันเลย เราดูแค่ดัชนีรับน้ำหนักของเขาที่จะรองรับกับรถไฟฟ้าที่น้ำหนักเยอะๆได้แค่นั้นเอง
อ๋อครับครับ
ครับแค่นั้นเองครับ
แค่นี้
ก็หลังๆเขาก็เลยระบุมาเป็น อี วี สเปคโดยตรงเลยเพื่อที่จะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน
ครับ
แต่จริงๆแล้วโครงสร้างเหมือนกัน
อืม ผมเพิ่งเข้าใจ ผมนึกว่าต้อง อี วี ต้อง อีวี
เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกรุ่นที่รองรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
อันเดียว อืม ครับ
เพื่อรองรับน้ำหนักของรถ อี วี แค่นั้นเองครับ
ขอบคุณครับ วันนี้ก็เจอกับเราอีกแล้ว ที่อู่ ADVANCE TYRES นะครับ พี่ติ๋มหลิม สวัสดีครับผมไม่ต้องตั้งตัวนะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้มีเทสลามาให้ถ่ายนะครับ เทสลา โมเดลสามแกะกล่องเลยนะฮะ โอเค
ครับวันนี้เราก็มาดู Tesla Model สาม
อ๋อครับ
Thailand ตัวใหม่นะฮะ
อ๋อ
ออกจากศูนย์ แล้วก็แวะมาเปลี่ยนล้อกับยางชุดใหม่เลย
ครับ อ๋อ ล้อกับยางนะครับวันนี้
ครับผมเปลี่ยนทั้งใหม่ทั้งยางเลย
ออกแบบสดๆเลย
สดๆเลยแล้วเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวจะขับกลับภูเก็ตด้วย
ใหม่กินใหม่ อ๋อ โอ้โห สุดยอด นั่งเครื่องบินมาซื้อรถที่รามคำแหง แล้วก็มาที่อู่
มาที่ Advance Tire ที่ตรงรังสิตเนี่ยครับ
โอ้โหสุดยอดสุดยอด โอเคครับ
เดี๋ยวไปดูกันครับ
ได้ครับ
ครับ
นี่ก็มีสกายไลน์มาทำด้วย
เซนเซอร์มันอยู่ตรงไอ้จุ๊บเนี่ยเหรอ ใช่เดี๋ยวต้องถอดนี้ตัวเซนเซอร์อยู่ด้านใน ตัวตัวตัวเซนเซอร์ตอนถอดมาแล้ว
ปกติคือเซ็นเซอร์เนี่ย คือในรถไฟฟ้าเนี่ย มันต้องมีเซ็นเซอร์ในล้อใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อ๋อ อยู่ตรงไหนครับพี่
ไม่ใช่รถไฟฟ้าครับรถรถรถยุโรปรุ่นใหม่ๆอะไรอย่างนี้ก็เป็น
มันมันใช้ทำอะไรพี่
ไว้วัดแรงแรงดันลมยางครับ
อืม ครับครับครับ อ๋อ มันจะได้ไอ้นี่เลยรู้เลย
Tire pressure ใช่ครับใช่ครับ
ใช่ใช่ได้ข่าวมาเหมือนกันว่าต้องมีเซ็นเซอร์ เราจะได้รู้ว่า
แต่พวกเบนซ์บีเอ็ม แบบนี้จะวัดที่ตัวดุมรถเลยดุมล้อรถเลย
อ๋ออยู่ประมาณตรงไหนครับพี่อยู่
ผมจะอยู่ตรงเนี่ยครับอยู่หลังจุ๊บเนี่ย
อืม
จุ๊บด้านในเดี๋ยวเราต้องแกะตัวนี้ออกแล้วเอาเซ็นเซอร์อยู่ด้านในออก
ครับผม อ๋อ
ย้ายไปใส่ล้อชุดใหม่
ครับผม
ครับ
ต้องขอบคุณพี่ๆด้วยนะฮะที่นำรถเทสลาแกะกล่องมาเลย
ใช่ครับทั้งล็อต
ตอนนี้เราทำอะไรอยู่ครับ
ถอดเอาตัวเซนเซอร์ครับ
ถอดออก อ๋อ ถอดยาง ถอด ถอดแม็ก โอเค ถอดแม็กอยู่ อ่ะมาแล้วแม็กใหม่
อ่าเป็นอี
แม็กใหม่เลยพี่นะ อันนี้
อ่า
โอเค โอ้ย สวยงาม ตามท้องเรื่องต้นครับ ตอนนี้เราทำอะไรฮะ ตอนนี้
ไอ้ ท้าย เราเปลี่ยนแม็กเราจะใช้ไอ้มันจะมีเซ็นเซอร์อยู่
อ๋อครับ
แม็กเดิมมันจะมีตัวเซ็นเซอร์ลม
เซนเซอร์
เราต้องต้องถอดจากล้อล้อล้อเดิมเขามาใส่
อ๋อ อ๋อ
ล้อใหม่
อ๋อ
แม็กใหม่ที่จะเปลี่ยน
ครับ
ถ้าเราไม่ไม่ใส่ใส่ตัวอื่นไปเลยเนี่ย
ตอนนี้อยู่ในขั้นของการทำอะไรครับ ใส่ยาง
ใส่ใส่ยาง
อ๋อ ใส่ยาง โอเค ติ๋มใส่ยางนี่คือเราใช้เครื่องอะไรครับ เป็นเครื่อง
เครื่องถอดใส่ครับ
อ๋อ
จะเป็นเครื่องไฮดรอลิก แล้วเป็นแขนเป็นลมช่วยอย่างเงี้ยครับ
อ๋อ อ๋อ
ถามช่างใหญ่ก็ได้ครับ
ได้ เป็นยางอะไรนะครับ
ยางเป็นสเปค อี วี โดยตรงเลยครับตัวนี้เป็น Michelin E Primacy ครับ
อ๋อ อืม
ครับผม
คือช่วงนี้เนี่ยยาง อี วี เยอะไหมพี่ ที่ที่ที่ร้านพี่
ก็มีมาเรื่อยๆครับมีมาเรื่อยๆครับ
มามีเรื่อยๆนะ สต็อกได้ตลอด
ครับ
ได้ตลอด มีตลอด
ตัวไหนไม่มีก็สั่งได้สั่งด่วนได้ครับใช้เวลาไม่นาน
<laughs> ได้ โอเคครับ
ครับผม
มันขอบเท่าไหร่พี่ว่า
อันนี้ขอบสิบเก้าครับสเปคเป็นสองสามห้า
โอ้โห
สี่สิบ สิบเก้าตรงสเปคของเทสลาเลยครับ
อืม อ๋อครับ โอเค ขอบคุณครับ
ครับจริงๆแล้วนะครับประเภทของยางเนี่ยยางเรเดียนธรรมดาเนี่ยกับยาง อี วี จริงๆแล้วเหมือนกันเลยเราดูแค่ดัชนีรับน้ำหนักของเขาที่จะรองรับกับรถไฟฟ้าที่น้ำหนักเยอะๆได้แค่นั้นเอง
อ๋อครับครับ
ครับแค่นั้นเองครับ
แค่นั้น
ก็หลังๆเขาก็เลยระบุมาเป็น อี วี สเปคโดยตรงเลยเพื่อที่จะแบ่งแยกกันอย่างชัดเจน
ครับ
แต่จริงๆแล้วโครงสร้างเหมือนกัน
อืม ผมเพิ่งเข้าใจ ผมนึกว่าต้อง อี วี ต้อง อีวีอันเดียว
เหมือนกันเพียงแต่ว่าเราอาจจะต้องเลือกรุ่นที่รองรับน้ำหนักค่อนข้างเยอะ
อืมครับ
เพื่อรองรับน้ำหนักของรถ อี วี แค่นั้นเองครับ
ขอบคุณครับ เติมลม เติมลม
เติมลมขึ้นขอบยางครับแล้วเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนลมให้เป็นไนโตรเจน
<laughs> อ๋อ อ๋อครับ
นี่ใช้ลมธรรมดาในการขึ้นขอบ
อ๋อ ต้องใช้ลมธรรมดาในการขึ้นขอบ
เพราะลมไนโตรเจนมันแรงดันไม่พอ
อ๋อ ไนโตรเจนมันจะค่อยๆใช่ไหมฮะ
ครับ
อ๋อ อ๋อ พี่มีที่อู่มีไนโตรเจนด้วย
พี่เติมไนโตรเจนอยู่แล้ว
อ๋อ ไนโตรเจน มีเครื่องไนโตรเจนด้วยนะฮะ จบ จบเลย มีไนโตรเจนด้วย น้อยตัวน้อย นี่โธ่ฝึกงานตั้งแต่เด็ก ฝึกงานตั้งแต่เด็กโธ่ ทำเป็นเล่น เราอยู่ในขั้นตอนอะไรครับพี่
ถ่วงล้อครับ
ถ่วงล้ออ๋อ ผมเพิ่งเคยเห็นการถ่วงล้อเป็น
เพราะเวลาเราเปลี่ยนยางเปลี่ยนอะไรใหม่ต้องมาถ่วงล้อ
อืม ครับ ครับ
เพื่อที่จะให้วิ่งเร็วๆแล้วไม่สั่น
อืม
ถ้าไม่ถ่วงแล้วเวลาวิ่งเร็วพวงมาลัยจะสั่นครับ
อืมปกติควรจะถ่วงทุกกี่เดือนนะพี่ ทุกกี่กิโล
ทุกครั้งที่เราแกะยาง
รอบสลับยาง
ทุกรอบสลับยางก็ได้ครับ
อ๋อ
ทุกๆหมื่นโล
ทุกทุกหมื่นโลอ่า
เวลาที่เราสลับยาง service สลับยาง
ครับ
ตำแหน่งหน้าหลังเนี้ยครับเราก็ควรจะถ่วงคู่หน้าใหม่
อืม ครับ
เพื่อการใช้งานที่มันจะได้ลงตัวครับ
ครับผม ตอนนี้เรามาอยู่ในขั้นอะไรครับพี่
ขั้นตอนการใส่ล้อแล้วครับติดตั้ง
อ๋อติดตั้งล้อ
ก็หลังจากถ่วงล้อเสร็จเรียบร้อยแล้วก็มาติดตั้งเข้ามาในตัวรถครับ
รถไฟฟ้าใส่ยากกว่าหรือว่าเหมือนกัน
ปกติเหมือนกันครับ
ปกติเลยอ๋อ ล้อสวยมากขอบสิบเก้า ยางนี่เป็นยางไทยเลยใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ยางมิชลิน
มิชลินครับมิชลินแบรนด์ในไทยเนี่ยแหละครับแต่ตัวนี้ผลิตจีนก็เป็นสเปคไซส์นี้นะครับ
มิชลิน อ๋อครับ ส่วนแม็ก
แม็กประเทศไทยเลยครับ
ประเทศ
ผลิตในไทยปัจจุบันงานไทยมาตรฐานแล้วครับ
สวย อืมครับครับ
มาตรฐานมาก ซึ่งก่อนหน้านี้โรงงานของ G-Force นะครับเมื่อก่อนเขาผลิตให้แบรนด์อื่นๆชั้นนำมานานแล้วปัจจุบันก็เลยมาผลิตเป็นของตัวเอง
อืมครับครับโอเค
คุณภาพดีครับ
ผมเห็นแล้วเนียนกริบเลยกริบเลย
ฮัลโหลครับคุณบอย ผมรบกวนสั่งยา
วันนี้โชคดี เดี๋ยวพี่เขาให้ลองรถนะ พี่เจ้าของรถ โอเค แล้วก็ไปกับพี่ปิมลิม โอเค เปิดยังไงเนี่ย เปิดยังไง โอ้โห เปิดอย่างนี้เลย สุดยอด โอ้ สวัสดีครับ พี่ปิมลิม โอ้ เจ้าของอู่ถ่ายกันเองนะ เหมือนรายการนี่เลย ลองเฟอร์รารี่อะไรอย่างเงี้ย โอ้โห เคยเคยดูอยู่รายการเขาไปลองเฟอร์รารี่ลองอะไรนะครับ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอแป๊บหนึ่งนะพี่
ก็หลังจากติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปลองวิ่ง test ศูนย์ดูครับว่าโอเคไหม
ครับ ตัวนี้เป็นตัว Tesla Model
โมเดลสาม Highland เป็น Long Range นะครับตัวใหม่
Model สาม Highland ครับ
ไปลองวิ่งดูสักรอบหนึ่ง ถ้ามันโอเคอยู่แล้วเราก็ไม่อยากไปยุ่งกับมันนะครับ
<laughs>
เรื่องศูนย์เราก็เรื่องอะไร
กินใหม่ยังติดอยู่เลยนะฮะกิน
สี่สิบสองกิโลครับ
สี่สิบสองกิโล
แล้วเดี๋ยวจะขับกลับภูเก็ต
<laughs> ได้ลองเต็มที่ ได้ข่าวว่าได้ประมาณหกร้อยโลชาร์จทีหนึ่ง
ใช่ ที่เขาเคลมนะ
ชาร์จน่าจะเร็วไม่น่าจะช้ามาก รุ่นใหม่
ดูเกียร์อยู่ที่หน้าจอครับ
ครับ เป็นยังไงนะพี่เกียร์เดี๋ยว
นี่เกียร์นี่
อ๋อ
ใช้สไลด์หน้าจอ
สไลด์หน้าจอ <laughs> สุดยอด
ไปเลี้ยวก็กดปุ่มเอาครับ
โอ้โหกดปุ่ม
นี่ฮะเลี้ยวซ้าย จะทำพร้อมกล้อง
ครับ
นี่
นิ่ม วันนี้เราจะไปลอง ลองแบบเร็วด้วยป่ะพี่ หรือว่าไม่เร็วอันนี้ไม่เร็ว
ไม่เร็วครับ ครับครับ
โอเค
เบาๆครับ
เบาๆ <laughs> ทำเป็นเล่น ไม่รู้ซะแล้ว เจ้าของอู่เราเคยเป็น
เคยแว้นมาก่อน
เคยแว้น <laughs> สนามไหนบ้างพี่ตอนนั้น
โอ้ถนนหลวงนี่แหละครับ
<laughs> ถนนเกษตรนวมินทร์นวมินทร์
ครับ ใช่ครับเมื่อก่อนนี้
นวมินทร์หรือเกษตรนวมินทร์พี่
สมัยก่อนเนี่ยเป็นเส้น นวมินทร์ทุกวันนี้มันจะเรียกถนนสุขาภิบาลหนึ่ง
อ๋อ
ครับ
อ๋อนวมินทร์เลย ครับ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 โอเค
นวมินทร์เลยนวมินทร์เส้นเมนเลยครับ
มีโค้งมีอะไรด้วยสบาย
ก็โค้งส่วนใหญ่จะหลุดครับ
เนื้อ โค้ง <laughs>
เน้นทางตรง
ทางตรง
เน้นเร็วอย่างเดียว
เขาเรียกว่าแดกป่ะพี่ สี่ร้อยเมตรหรือว่า
ไม่เลยครับ
ไม่ ยาวเลยอ๋อ
แข่งแบบเถื่อนๆนี่แหละครับ
<laughs> โอเค แต่ตอนนี้มาลองเทสลานะครับ นี่เราดูชีวิตคน พี่สุดยอดสู้ชีวิตทำอู่มาสิบหกปี โอ้โห ไม่ได้เรียนเครื่องยนต์อะไรมาด้วย
โอ้ทำเพราะใจรักครับ
อืม <laughs> เมื่อก่อนคือเสียงท่อนี่รู้เลยใช่ไหมพี่ว่าท่อรถมอเตอร์ไซค์รุ่นไหนอ๋อ
มอเตอร์ไซค์นะ ใช่ครับใช่ สมัยก่อนนี่โอ้โหมอเตอร์ไซค์อยู่ในกระแสเลือดเลย
ครับ
เพื่อนๆบางคนยังคิดเลยว่าไม่น่าเชื่อว่าจะมาทำรถ
อืมอืม
คิดว่าน่าจะไปสายมอเตอร์ไซค์บอกมันหลังๆมอเตอร์ไซค์มัน
อืม
เราเริ่ม ไม่ตอบโจทย์แล้วมันสองจังหวะมันหายไปแล้วมันกลายเป็นพวกรถบิ๊กไบค์อะไรเงี้ยเราตัวเตี้ยน่ะ
ครับ อืม
ขี่ไม่ถนัด
อ๋อ ครับครับ
ไม่อย่างนั้นก็น่าจะไปเหมือนกันครับ
น่าจะไป <laughs> เมื่อก่อนมอเตอร์ไซค์มันจะแบบต่ำๆไม่ไม่สูงมากใช่ใช่ใช่
ใช่มันไม่ได้คันใหญ่คันโตขนาดนี้ ปัจจุบันมันมันใหญ่เกิน
ขามัน ครับ
แล้วรสนิยมเราชอบคันใหญ่ๆแรงๆแล้วเรา
อืม
เราขี่ไม่ได้
ครับ
ก็เลยทำให้เลิกขี่ไปโดยปริยาย
อืม
ด้วยมีลูกด้วยครับ
ครับ
ตอนยังขี่แค่สี่ร้อยอย่างเงี้ยลูกก็ขอไปด้วย
อ่า อืม
ก็เลยต้องเลิก
ครับ
บอกพ่อเลิกขี่แล้วพ่อขี่ไม่เป็นแล้วตัดปัญหาไป
สี่ร้อยนี่คืออะไรนะพี่สี่
สี่ร้อยซีซี
สี่ร้อยซีซีอ๋อ อ๋อ
สี่สูบสี่ร้อยซีซีพวก Super Four เมื่อก่อนนะครับยุคในยุครถไอ้อินวอยอะไรพวกนั้นนะ
ครับ อืม
ศูนย์เป๊ะอยู่แล้ว
อ่า
ไม่ต้องตั้ง เป๊ะเลย
เป๊ะเลย สมัยนี้เนี่ย อ่าสำหรับคนที่ยังสงสัยว่ารถไฟฟ้าเนี่ยมันควรควรจะเปลี่ยนดีไหมพี่ว่าคิดว่ายังไงครับในฐานะ
ถ้าไม่ได้ไป ถ้ารถเดิมไม่ได้มีภาระผ่อนอะไรเงี้ย แล้วก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะๆจริงๆนะครับก็ไม่ต้องไปเปลี่ยนหรอกครับ แต่ถ้ามี
อืม
ความคิดที่จะเปลี่ยนอยู่แล้วเนี่ยก็เป็นทางเลือกที่ดีครับ
อืมครับครับ
ตอบโจทย์ฮะถ้าส่วนใหญ่ถ้าคนได้ใช้ก็จะซื้อเพิ่มครับ
อืม มันสะดวกนะพี่นะ
จากจากลูกค้าหลายๆหลายๆท่าน
ครับ
ถ้ามีคันที่หนึ่งแล้วก็จะมีที่สองที่สาม
อืม
พี่ท่านนี้ก็สามคันแล้ว
<laughs> สามคันแล้ว ความรู้สึกของเทสลาที่พี่ลองเนี่ยมันเป็นยังไงครับความรู้สึก
ขับดีนะ
ครับดีอืม
ขับดี แรง
แรง
ก็ตัว Highland ตัวใหม่นี่ช่วงล่างช่วงล่างกับ Handling พวงมาลัยอะไรตอบสนองดีกว่าตัวเก่า
ไฮแลนด์มันต่างกับธรรมดายังไงพี่มัน
อ่ามันเป็นชื่อเรียกรุ่นของตัวใหม่นะครับเป็นโมเดลสาม
อืม ครับ
ก็เติมคำว่า Highland เข้ามาให้ให้ให้ทราบว่าเราว่าเป็นตัวใหม่
อืม ครับ
ก็ใช้ว่าโมเดลสามเหมือนกัน
อืม อ๋อ เป็นตัวใหม่
ครับ
สองพันยี่สิบสี่ อะไรอย่างงี้ใช่ไหมฮะ ประมาณนั้นอ๋อ
ใช่ใช่
ส่วนผม นิ่ม นิ่มแรง ความจำกัดความเลย ชอบเลย
ต้องจัดครับ
ต้อง <laughs> โอเค วันนี้มีได้ประสบการณ์นั่งรถไฟฟ้านะครับ ก็มีความสุขอีกแล้ว พี่เขาเรียกแต่เช้าเลย ตอนแรกจะจะจะเป็นพรุ่งนี้ แต่ว่าพี่เขารีบบอกเลยว่าโอ้ยวันนี้พี่เขาอ่าสลับวันมา
ก็พี่โอ่งแจ้งมามาวันนี้เลยพี่ก็เลยมา
ก็ <laughs>
เห็นบาลูจะมีคอนทงคอนเทนต์อะไรก็เลย
อ่าครับครับครับ
นะครับเลยต้องรบกวนน้อง
โอ้ไม่เป็นไรพี่ผมอยากมาอยู่แล้ว โอเค ถ้าไงก็ฝากฝากอ่าอู่ด้วยนะครับอู่ชื่อว่า
ครับ ADVANCE TYRES ครับครับ
ไอวันทรายนะครับ อยู่ตรงตรงไหนนะครับ
อยู่ตรงเลยตลาดลำลูกกาขึ้นมานิดนึงครับประมาณสักร้อยเมตรนะครับอยู่ซ้ายมือหาไม่ยากครับ
อืม ครับครับ โอเค ก่อนถึงซอยพหลอะไรนะ
พหลโยธินหกสิบหกครับ
พหลโยธินหกสิบหกก่อนถึง
ครับครับ
โอเคขอบคุณครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณครับ